อ่ะอย่างแรกอย่างแรกก่อนแกล้งหนูไปแกล้งอะไรเขาบ้าง
หนูก็ทำเป็นแบบว่ารถน็อตหลุดบ้างอะไรบ้างนั่นนู่นนี่พี่เขาพอดีตอนฉีดน้ำแล้วมีน็อตร่วงลงมาตัวหนึ่งอะค่ะ
อ่า อ่า อ่า
ป้ายทะเบียนหลุดนั่นนู่นนี่
อ่า
อ่ารถไฟระเบิด
บอยสติ๊กเกอร์
ครับผม
วันนี้คุณมาเป็นมิจฉาชีพ
ไม่เออคือคือคือพี่ให้ผมมาเล่นฮะ <laughs> เดี๋ยว
ต้องดูว่าบอยสติ๊กเกอร์กับบวยชัตทูคัลเลอร์เอาไหมบ้าบอ
มาคุยกันเลย
เฮ้ย
เอาเอากุญแจมาด้วยเดี๋ยวมาคุยข้างในหน่อย
ใครจะขึ้นรถล่ะครับ
พี่เขาจะให้หนูขึ้นรถ
ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ดูหน้าตาแกไม่น่าขับแลมโบเลยนะครับหยอกหยอก
ทำอะไรบ้างคะ
ผมดูดฝุ่นครับ
หยอก
โอเคค่ะ
เอาแบบด่วนด่วนด่วนเลยนะ
ด่วนๆได้ค่ะได้ เฮ้ย พี่หนูไม่
เฮ้ยเจอห่อแป้งแล้วครับ
พี่พี่ลืมพี่ลืมเห็นอะไรปะเนี่ย
เห็นอะไรคะ
ไม่เห็นใช่ไหม
เห็นครับแต่ทำเป็นไม่เห็นครับ
เอาตรงๆขึ้นขึ้นรถไปกับพี่เลย
เออเห็นหลักฐานพี่แล้ว
เอากุญแจมาด้วย เอาเอากุญแจมาด้วยเดี๋ยวมาคุยข้างในหน่อย
ใครจะขึ้นรถล่ะครับ
พี่เขาจะให้หนูขึ้นรถหนูไม่
มาพบกับพี่บวยนะฮะพี่บวยหลอกใช้ผมนะวันนี้คือมาทำรายการอะไรพี่
อ้าว โอ้เหรอเหรอเหรอดาราเราก็เล่นไง
รายการ อ่าเดี๋ยวฝาก
คุณบอยนี่คือผมมาถ่ายคุณแล้วคุณก็มาถ่ายผม
อ่าเดี๋ยวผมโฆษณาให้พี่ไงตอนนี้คนคนติดตามผม
โอ้ดีมากครับ
ไม่ใช่เขา
โอ
เป็น
ขอมา
้
แสนพี่
ออกเรานะเขาใช้จ่ายตังค์เราด้วย
เหลือเหลือฮะ
โอ้เหรอเหรอ
เขาขอออกรายการเรา
เออ
จ่ายตังค์ด้วยใช่ป่ะ
เพราะ airtime เราแพง
เออ
เนี่ยเขาเขาโปรโมทโปรโมทนี่ครับโปรโมทร้าน
เออ
อ๋อบอยติ๊กเกอร์
เบเกอร์
เออ
ใช่
อ๋อโอเค
บอยติ๊กเกอร์
ครับผม
วันนี้คุณมาเป็นมิจฉาชีพ
ไม่เออคือคือคือพี่ให้ผมมาเล่นฮะ <laughs> เดี๋ยว
ต้องดูว่าบอยติ๊กเกอร์กับบวยชัตทูคัลเลอร์เอาไหมบ้าบอไม่ใช่เออว่าเป็นยังไงเนาะ
มาคุยกันเลย คือรายการนี้ผมบอกตรงนะพี่ผมก็ยังไม่ค่อยได้ดูเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณได้ดู
แต่ผมก็จะดูแล้วเนี่ย
ได้ดูเพราะว่าคุณได้อ่อนจริง
นะฮะ
สติ๊กเกอร์มันดีใช่ไหมคุณ
อันนี้มันเป็นฟิล์มใสเลยพี่ฟิล์มใสอ่ะฟิล์มใสก็ลอยพี่อ่า
ดีใช่ไหม ฟิล์มใสใช่ไหม อ๋อเหรอแล้วมันคือคือขับรถมันก็กันได้เลย
ครับ กันได้เลยเวลาตื่นเช้ามาหินแม่งก็คือลูกเหมือนเดิมพี่
เหรอ
เวลาเราขี่รถขวนหินหมดผมจะติดข้างหน้าเพราะว่าแลมโบจะ
วิ่งเหรียญใส่ยังไม่เป็นรอยเลย
ดีไงอ่า
มันดีอย่างนั้นเลยเหรอ
ดีอย่างนั้นเลยพี่
อ่ะลองดูเครื่องเหรียญใส่
ไม่เอาไม่เอา
อ่า เออ
ไม่กล้าว่าบอก
เนี่ย
แล้วคุณแล้วคุณอย่าไปล้อเล่นคุณเอ็มอะไรเขานะ
หินเขียนยังขายเลย
อ่า
เอ้ย มึงกล้าปะล่ะ
วันนี้วันนี้ก็บอกพี่บวยว่าวันนี้ขอบคุณมากนะพี่บวยที่แบบว่าแบบเรียกผมมาอะไรเวลาถ่ายรายการผมดีใจมากเลยพี่
อ่า นี่คุณผมจะไปดูคุณได้ที่ไหนเนี่ย
ผมดูช่องบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำเลยพี่
บอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำ
ผมเพิ่งไปถ่ายกับอ่าพี่อะไรนะ พี่ภูมิ
โอ้ภูมิ
แข่งรถกันมากับแลมโบเขา
อ๋อที่ไปแข่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บกันนะ
อืม อ่า ที่สนามที่เพชรนคร
แรปรถให้พี่นิกกี้ด้วยนะ
อ่าแล้วนิกกี้นิกกี้น่าสักกับหม่อมถนัดแดกอ่ะพี่ได้ดูช่องไหมที่เขาลอก
แรปรถนิกกี้ครับ
โอ้
สติกเกอร์ออกอ่ะ
ได้ดูที่เขาล้อกันนี่นะ
อ่าลอกกันละ
ก็คือคุณบอยเป็นคนทำอ๋อบอยนี่นี่เอง
ก็คือผม อ่านั่นแหละ
ก็เป็นคนที่สายแบบว่าไม่ใช่ขาวทีเดียวแล้วก็ไม่ใช่ดำทีเดียวเป็นเทา
เออใช่ ไม่ใช่ก็พี่ทำสีขาวแล้วพี่
สายม่วง
ๆใช่สายเหลืองสายม่วงอ๋อ คนนี้นี่เองบอยอ๋อ
โอ้ผมติดตามพี่บวยมาตั้งแต่ music เพลงแรกนะ เพลงของอะไรแท็กซี่อะไรนะเพลงอะไรนะพี่
โอ้เหรอน่าเหรอ
เออแท็กซี่เลยแท็กซี่อ่ะคงเพลงอะไรนะคิดถึงฉันไหม
บ้า บ้า
เวลาที่เจอ
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่อันนั้นพี่กบ
ก็แท็กอบแท็กซี่อ่ะพี่
เออ
เอออันนั้น music แรกเลยใช่ป่ะพี่
มันมีนี่มันมีวาสนาเปล่าน้องรักนักร้องโอ้นานแล้ว
อ๋อเยอะเยอะเยอะมากเยอะมากอืม
โอ้นานลุงเป็นลุงแล้ว
ไม่ไม่ผมมาฟังตั้งแต่เด็กๆนะคือไม่ใช่ฟังเด็กๆนะเด็กเดี๋ยวนี้มาเปิดผมก็เลยรู้ว่าผมเพิ่งเพิ่งเกิดไง
อ๋อเราคือเราเด็ก
ใช่ คือเราเด็กแล้ว
แต่ว่าไปทำหน้าแก่มาแต่ว่าไปทำหน้าแก่มาแต่ว่าไปทำหน้าแก่มา กับรถเร็วเพราะว่าพอรถเร็วปุ๊บระยะเวลามันก็จะผ่านเรื่องราวเยอะ
พี่ก็ชอบขับรถเปิดประทุนก่อนหน้านี้ก็เป็นแซดโฟ
เหรอ
ใช่ใช่ชอบชอบ
เยอะโอ้โหนี่เลยครับหน้าก็เลยทำงานเยอะ
เปิดประทุนทุกคัน
<laughs> ดีเปิดประทุนหัวผมยังไม่ยังยังเยอะอยู่
สบายใจ สบายใจ เออเออนี่เปิดอย่าไปอยู่นี่ครับผมไม่ขึ้นแล้ว
ดูเลยดูเลย โอเคขอบคุณพี่บวยมากๆนะฮะ
ยินดีครับคุณบอย
ก็เดี๋ยวยังไงพี่บวยก็เดี๋ยวเขาจะมาใช้บริการร้านผมนะก็เดี๋ยวผมจะดูแลให้ผมมีสองสาขานะพี่บวย
อืม ที่ไหนบ้าง
มีรัชดาสามสิบเอ็ด
อืมกับ
เออครับที่เนี่ยที่ปากน้ำเนี่ยอยู่กับการนี่เอง
โอ้สงสัยต้องเป็นรัชดาล่ะ
อ่าพอใกล้บ้านพี่นะ
ปากน้ำไก่มาก
ฝาก YouTube ของพี่หน่อยชื่ออะไร
ฝากด้วยครับผม YouTube ดาราล้อกันเล่นนะครับหรือไม่ก็ติดตามรายการช่องส่องผีนะครับ
อ่า ครับโอ้ที่ล็อกกันเล่นดูเล่นแรงมากเลยพี่บางครั้งเมื่อกี้ผมวิ่งหมุนเลยที่พี่ให้ผมมาเล่นกับเขาเนี่ย
คุณ คุณไปชมอามชุติมาเนาะ
เอออาพี่มาเดี๋ยวไปสัมภาษณ์น้องหน่อยว่าเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างขอบคุณมากพี่บวยนะ
สวัสดีครับคุณบอยสวัสดีครับสวัสดีครับคุณบอยที่แบบนี้นะสุดยอด
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคนะฮะก็เป็นน้องชุติมาวันนี้มาเซอร์ไพรส์น้องเมื่อกี้แบบว่าขอโทษ
ตื่นเต้นวะ
ขอโทษมากๆนะผมโดนบังคับบังคับ
หอยอ่ะ
ผม
ขอบคุณค่ะ
ผมโดนทีมงานบังคับให้พูดโหดๆบอกให้โหดๆวันนี้ด้วยนะ
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ไม่พี่โหดอยู่แล้วพี่ไม่พูดพี่ก็โหดอยู่แล้วว่า
ทำไมพี่ไม่ไม่เห็นเคยรู้สึกว่าพี่บอยโหดเลยอะ
เออเขาเป็นเขารู้จักนานหลายปีแล้ว
ค่ะ
แต่คนเพิ่งเจอเขาก็มองจริงๆนะ
โหดตั้งแต่เขาเร่งเครื่องแล้วอ่ะ
รู้ป่าวว่าพี่เพิ่งโทรหาพี่บอยไม่ถึงห้านาทีก่อนให้เขาออกมานะเพราะแกพอพี่โดนแกล้งเสร็จพี่ทีแรกพี่กะจะแกล้งพี่บอย
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวพี่บอยให้เป็นเหมือนพี่อะ
อ่า
ค่ะ
ก็เลยเอาพี่บอยมาแกล้งเราดีกว่า
อ่าโอเควันนี้น้องชุติมาก็บอกว่าอยากนั่งแลมโบเพราะอนาคตเราจะได้มีรถสวยๆแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูน้องเขานั่งแลมโบรู้สึกยังไงอาจจะติดกล้องหน้ารถกันไป
ค่ะ
โอเคนะฮะวันนี้ก็น้องชุติมาให้เกียรติมาที่รถเรา อันนี้ก็เป็นแบบคล้ายๆลง YouTube พี่บอยสติ๊กเกอร์นะ
ค่ะ
เดี๋ยวฝากติดตามด้วย
ได้ค่ะ
โอเคก็เดี๋ยวจะมาถามก่อนวันนี้เรามาทีมงานอ่าเรามาถ่าย
ค่ะ
ถ่าย
ดาราล้อกันเล่น
เป็นยังไงบ้างวันนี้โดนแกล้ง
โดนแกล้ง
จุก
วันนี้หนูอะแกล้งทุกคนเลย
เอาเลย
แล้วพี่อะมาแกล้งหนู
อ๋อ เอาเลยไม่น่าแล้วก็บอกให้พี่บอยมา
ใช่
แล้วแบบว่ามาแบบโหด
มาแบบโหดๆมาถึงเร่งเครื่องเร่ง
ๆเออเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเลยอะ
ใช่ แล้วแบบหนูก็เอ๊ะ
เอาอย่างแรกอย่างแรกก่อนแกล้งหนูไปแกล้งอะไรเขาบ้าง
หนูก็ทำเป็นแบบว่ารถน็อตหลุดบ้างอะไรบ้างนั่นนู่นนี่พี่เขาพอดีตอนฉีดน้ำแล้วมีน็อตร่วงลงมาตัวหนึ่งอะค่ะ
อ่า
ป้ายทะเบียนหลุดนั่นนู่นนี่
อ่า
อ่ารถไฟระเบิดอะไรอย่างเงี้ยติดเครื่องได้ไหมอะ เฮ้ย
โอ้โหหนีเลยแจ้งประกันดีไหมเนี่ย
แล้วเขาก็ตกใจก็หนูก็ตกใจหนูก็สงสารเขานะ แต่ก็ทีมงานบอกอ่ะหนูก็ต้องทำตาม
แกล้งไปกี่คนวันนี้
เยอะค่ะ
เยอะเลยใช่ไหม
เยอะอยู่นะหอยอ่ะ
แกล้งปุ่นขาแคร์แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหโหดมากเลยดูนะฮะวันนี้นะฮะรู้ป่ะเขาโทรหาพี่บอยตอนเมื่อ ครึ่งชั่วโมงที่แล้ว
ค่ะ
เขาโทรมาบอกว่าทีมงานเขาโทรบอกว่า คือน้องเอ็มเนี่ยสนิทกับพี่บอยเพราะว่าเขาทำ YouTube ด้วยกันเขาทำแนวรถซิ่งพี่บอยเขาทำแนวรถซุปเปอร์คาร์ก็คือแบบอย่างเงี้ยเราขับซุปเปอร์คาร์แล้วทีนี้เขาบอกว่าพี่มาแกล้งคนหน่อยเราก็บอกว่าใครชุติมาซึ่งแบบเราก็บอกตรงนะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้แต่แฟนบอกว่าเนี่ยพี่บอยฝาก เอฟ ซี ด้วยแล้วก็ฝากให้เขาเฟซ add มาด้วยเออถูกคุณสุนันทานะ แล้วทีนี้แล้วทีนี้ผมก็เลยมาก็เลยไม่คิดว่าจะแบบโอ้แกล้งโหดขนาดนี้
โหดมาก
ใจ ผมเนี่ยสั่น แล้วผมเห็นหน้าเราแบบจริงๆนะใครไปดูนะช่องช่องอะไรนะ ช่องอะไรนะ
เออดาราล้อกันเล่นเนี่ย
เออผมว่าสุดท้ายเนี่ยผมเห็นสีหน้าของชุติมาแบบ โหดโหดจริงเขาสั่นมากแล้วผมจับแขนแบบแขนล็อกอ่ะ
พี่โหดมากทุกคน เอฟ ซี น้องอาร์มอ่ะ
คือไม่คิดเลยนะว่าหนูจะกลัวเว้ย
ลงไปกับพี่ก่อนอามอย่าขึ้นครับอามอามอย่าขึ้นครับ
เร็ว ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
ขึ้นด้วยความกลัวครับ
คือแป้งเขาบอกให้พูดแป้งมันจริงๆเราไม่อยากพูดต่อนะ แม่หูบอกแป้งมันพี่บอกแป้งมันบอกแป้งมัน
ขำนะแต่
เออ กูจะถอยหลังไม่ต้องมาอีกใช่ป่ะ
ใช่
คือแบบกบเกลื่อนไปใช่ป่ะแต่ในใจเศร้า
ใช่
ใจกลัวมาก
ใช่ค่ะ
ปืนก็อยู่ในรถด้วย
ใช่หนูกลัวปืนพี่แล้วพี่ทำไมพี่ไม่เอาปืนลงจากรถแล้วพี่จะให้หนูขึ้นมาบนรถ
เออ
ปืนก็อยู่ในรถ
น้องเห็นไหม
ไม่ได้เห็นอะไรค่ะ
โอ้ตีเนียน
พี่หนู
จริงป่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้ห่อเมื่อกี้ ห่อ
ห่อนะเห็นแต่ว่าหนูไม่รู้ว่าคืออะไร
ห่อแป้งมันพี่อ่ะห่อแป้งมันพี่อ่ะห่อแป้งมันพี่อ่ะ
อะไรคะ
ไม่เอาตรงๆนะคือพี่กลัวเรื่องกล้องเรื่องปืนนี่แบบผมไม่รู้ว่ารายการอะไรแล้วแบบว่ากลัวแม่งดราม่าจริงคือเราแบบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคือคือเอาตรงนะเขามาแสดงเนี่ยตอนเนี้ยคือในใจนะให้คือคือเป็นคนแบบว่าก็ก็เล่นละครบ้างแต่ว่าไม่ได้เล่นแบบว่าจริงจังก็คือแบบตัวแสดงอะไรเงี้ยเขาชวนไปก็เลยไปก็เลยเนี่ยคือเขาบอกว่าให้มาแกล้งโหดแล้วบอกให้โหดกว่านี้ซึ่งผมเห็นสีหน้าน้องอ่ะคือมันไปไม่ไหวแล้วอ่ะ
หนูจะร้องแล้วอ่ะ
เออ
นิดเดียวหนูก็ร้องแล้วอ่ะ
คือจริงๆแล้วแบบก็ไม่เคยคิดว่าหนูจะกลัวขนาดนี้นะ
กลัวค่ะ
กลัวจริงนะกลัวปืนนะใครๆก็กลัวนั่นแหละไม่มีใครเขากลัวไม่กลัวปืนหรอก
กลัวพี่ด้วย
แล้วแบบขับแลมโบนะเราก็ไม่รู้จักคนขับรถซุปเปอร์คาร์นะคืออารมณ์มันรุนแรงเพราะผมคิดว่าคนที่แบบคนมีตังค์อ่ะชอบทำอะไรแบบแม่งไม่กลัว
ใช่
นะแต่จริงเปล่านะโคตรป๊อตเลย บอกตรงเลยนะกลัวเมียมาก เมื่อกี้
อันนี้เชื่ออันนี้เชื่อ
เมื่อกี้เอารถตรงเอากางเกงลงเกงในก็ไม่เอากลับไปด้วยนะ มีสปริงโอ้โหวันนี้รถกลับไปด้วยน้องไม่ได้โดนหรอกพี่โดนก่อน โดนเมียกระทืบก่อนแล้วพูดอะไรไม่ได้ด้วย โอเคก็วันนี้นะขอบคุณน้องชุติมาที่มาให้เกียรติช่องพี่บอยด้วยนะครับแล้วก็มานั่งแลมโบนะต้องบอกว่า
วันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตหนูเลย
เป็นรถในฝันครั้งแรกเลยใช่ไหม
หนูอยากได้ตอนที่พี่ขับมาครั้งแรกหนูในใจหนูมองว่าเอ๊ะอยากได้จังเลย
เออ
แล้วพี่มาเร่งเครื่องหนูก็
ยังไงวะ
ยังไงยังไง
เออยังไงวะเอาจริงๆเขาบอกให้โหดหน่อยเออบอกเฮ้ยเล่นพี่เบิ้ลหน่อยมันตกใจเล่นหน่อยเอออะไรเงี้ยคือแต่ละคนแบบผมก็ว่าแบบ โคตรโหดอ่ะ คือแบบอยู่ในหูเนี่ยคุยกันแล้วเชื่อไหมคุยกันสามคนไม่รู้พี่จะฟังคนไหน กับเอ้ยคนนู้นคนนี้พี่เอาให้โหดเอาให้โหด เออโอเค
แต่พี่คือพี่ไม่พูดอะไรพี่ก็โหดอยู่แล้วอ่ะ
จริงนะ
ใช่
เออเออพี่แต่คนบอกแต่ไม่เมียพี่ไม่ กลัวพี่เลย ทำไมเมียพี่พี่ต้องแบบว่าเอาตรงๆนะเห็นหน้าอย่างนี้นะน้องชุติมาใช่ป่ะพี่ไม่กินเหล้าไม่ดูบุหรี่เลย จริงพี่เป็นคนที่แบบชอบทำงานให้เงินเมียหมดเลย นี่นี่เรื่องจริงนะถ้าใครแบบว่าติดตามช่องพี่บอยก็จะรู้ช่องบอยสติ๊กเกอร์
พี่ถึงมีอะไร
ประสบความสำเร็จนะ
ใช่
เพราะว่า
ทุกคนต้องต้องเคารพเมีย
ใช่ต้องเคารพเมียครับจริงๆแล้วการที่เราเคารพเนี่ยมันเป็นอย่างนี้คือผมเคยเจอเพื่อนแบบชอบยืมตังค์แล้วก็ชอบคือเป็นคนใจอ่อนเป็นคนชอบช่วยแล้วก็ปัญหาต่างๆตรงนี้พอถึงเวลาจุดหนึ่งเนี่ยเฮ้ยเราให้ตังค์ยืมไปเว้ยแล้วแฟนเราไม่ทำงานหนักแล้วแบบแฟนเราก็ไม่ได้ใช้เงินเราไปเอาเงินให้คนอื่นใช้ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยต่อไปเนี้ยคือมันหลายๆรอบแล้ว จริงๆแล้วเราไม่ได้กลัวแฟนหรอกแต่ว่าเราเนี่ยแหละเป็นคนที่ใจอ่อนเกินไปแล้วแฟนเนี่ยเรามีไว้เพื่อปกป้องเราเขาปกป้องเราตลอดเลยนะแล้วปัญหาต่างๆที่เราทุกคนจะเจอมรสุมยังไงหัวเดียวอ่ะดีกว่าสองหัว เพราะว่าปัญหามันจะช่วยกันคิดแต่บางครั้งแต่ก่อนคำว่าวัยรุ่น แล้วก็ผู้ชายเป็นคนไม่ชอบฟังผู้หญิง
ใช่
แบบ แบบพูดเยอะกูรำคาญเอาอะไรเงี้ย
อ่าอ่า ใช่ใช่
พอสุดท้ายโดนอยู่คนเดียวแฟนก็ดีนะเขาก็ไม่ได้ด่าซ้ำนะเขาบอกว่าผมหนูห้ามพี่ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
พี่ต้องเรียนรู้เองแค่นี้แหละเราเลยรู้สึกว่าทุกวันเนี้ยเราทำอะไรเราเลยเราเลยให้ให้ให้แฟนเป็นที่หนึ่งให้แฟนนำหน้าเลยเฮ้ยไม่เอาเว้ยถามแฟนแฟนผมแม่งสีหน้ามาก่อนเลย โอเคนะฮะวันนี้ต้องบอกว่ารถซูเปอร์คาร์เนี่ย
ค่ะ
ถ้ารถติดเนี่ยแอร์จะไม่เย็น
<laughs>
เย็น
ทำไมอ่ะพี่
มันรู้สึกแบบไม่รู้นะคือมันต้องวิ่งฮะ
อ๋อ
เออมันต้องวิ่งแล้วมันถึงจะเย็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกของหนูนะ
ใช่ขอบขอบคุณพี่ด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก แล้วก็ แล้วในในในฝันก็คืออยากมีแลมโบป่ะอยากมีเอาจริงอยากอยากมีรถอะไรให้เผื่อเลือกถ้าเป็นปกติอ่ะ
ใช่อยากมี อุ๊ยหนูอะไรได้หมดอะพี่แบบอย่างเงี้ย
อืม
ชอบ
แบบเนี้ยคือเป็นรถสปอร์ตอะไรก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วรถแลมโบนี่คือเป็นเป็นในในฝันสูงสุด
ในฝันเลยค่ะพี่
สูงสุดเลยนะ
ใช่ค่ะ
แลมโบกินี่นะ
ค่ะ
ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบเนาะแล้วมันแพงไม่ลงไม่ราคาไม่ลงสักทีรถหาอะไรก็ไม่รู้แพงชิบหาย
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เหมือนในความฝันของพี่บอยแต่พี่บอยขับมาตั้งแต่รถสปอร์ตก็มีเบนซ์ เอส แอล เค คันแรกแล้วก็มี
ค่ะ
บี เอ็ม แซด โฟร์ แล้วก็กระโดดมาเป็นอันนี้เลยแต่เป็นรถเปิดประทุนหมดเลยนะ
ค่ะ
เป็นรถเปิดประทุนหมดเลย
ค่ะ
โอเควันนี้ก็บ๊ายบายเนาะโดยดีถ่ายโทรศัพท์ต้องขออภัยเรื่องภาพและเสียงด้วยเพราะว่ามันมันมันเราไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายแต่วันดีวันนี้เจอ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
เอฟ ซี ของแฟนพี่บอย
ค่ะ
วันนี้นะครับอยากอยากบอกคุณสุนันทาว่าไงบ้าง
ขอบคุณนะคะพี่เขาน่ารักมากทักมาแล้ว
จริงไหม
ทักมาหนูแล้วใช่คุยกันแล้วในแชทเรียบร้อยแล้ว
โอ้ ย เย็ดโต
เขาบอกว่าถ้าถ้าเขามีเวลามีโอกาสเขาจะมาเจอหนู
มึง โอ้ยคุณสุนันทานะไม่ธรรมดานะคุณเนี่ยเขาเป็นคนชอบเซเลบดารา
ค่ะ
แบบดาราลูกทุ่งเพราะเขาเป็นคนอุบล
ค่ะอ๋อ
แฟนผม คนอุบล
ค่ะ
ลูกข้าวเหนียวโคตรอึด
อ่าจริงจริง
จริงๆคนคนอีสานอึดจริงนะ
ใช่
ทำอะไรแบบไม่กลัวร้อนไม่กลัวแดดไม่กลัวแบบทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบทำไงก็ได้ให้แบบให้มันผ่านแล้วมันดีขึ้น
ใช่ ค่ะ
อ่าหนูก็เหมือนกันที่ว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้
ค่ะ สาธุ
เพลงแบบยอดร้อยล้านทุกเพลงปังๆทุกเพลงนะ
ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ชุติมานามสกุลอะไรนะ
น้องอามชุติมาค่ะ
อ่าใน YouTube ชื่ออะไร
อามชุติมาอาร์มแอคค่ะ
อ่าไปฝากติดตามด้วยนะฮะวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครั
บ๊ายบาย
บ
ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ